สวัสดีครับ
แฟนเพจ
ท.ทหาร
โหด
มัน
ฮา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 
หมดต้อง แจ๊ดแจ๊ดีดาดีดา ดีดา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 ดีดาดีดาดีดาดา
รถทหารมา
หมดต้อง
มอไซค์มา
หมดต้อง จอดด้วย
มันเป็นคิ้วอยู่วะ ดูป่าดินหมา
ถ้าหากฟ้าข้างบนเป็นคนขีดไว้
ขึ้นไหม
ดูดขึ้นไหม ฮะ ทำไมมันยังเหมือนเดิมอยู่วะ
ทำไมไม่ลดเลยเนี่ย
บีบดิ ดึงหลอดออกมา บีบ ไปวนกลับไป
ได้กินบ้างยาเนี่ย
ได้กินอยู่ครับ
มีใจ
ได้กินไรวะ
มีแห้งวะ
ได้กินหลายอยู่ครับ
มีแห้งวะ
มีแห้งครับ
หลายวะ
หลายครับ
เออ
ขอบคุณครับครับครับ
แฟนเพจ
ที่ให้การ
ติดตาม
มาตลอดหลอด
ผม
จะสร้าง
ความฮาฮา
มาให้
แฟนแฟนแฟน
ได้ดูจน
จบการตึกครับ
สวัสดีครับ